พ่อปู่พญานาคเพิ่น เขามาส่ง มาแบบกระทันหัน ขนาดปู่นาคยังทรงตัวบ่ได้เลย ปู่นาคยังทรงตัวไม่ได้ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ นะเห็นแต่นางสวดอาราธนาอาคาถาดวงแก้วอยู่เห็นเพิ่นวืบมาเลย เป็น หอนสีทองตัวเป็นสี สีคล้ายออกสีน้ำเงินน่ะ สีน้ำเงินแต่เหมือนสีเขียวมรกต เป็นสีทองมาปุ๊บแล้วมาเข่าโอ้พอผู้ใดสีเบิ้งคลิปสีเบิ้งเห็นท้ายเริ่มแรกเห็นว่าพอสีเริ่มโยก
ค่ะ
พอสีเริ่มโยกก็เริ่มโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาแล้วบัด สิอาราธนาทำดวงแก้วของอีพอสมเด็จรุ่นก็สิบ่ถือกัน
ค่ะ
พยายามบังคับสติเจ้าของจนสุดท้ายตั้งนะโมก็บ่จบพี่น้องไปเบิ้งนะครับตั้งนะโมก็บ่จบถ้าตั้งนะโมบ่จบแล้วปุ๊บเพิ่นละเข่ามาทันทีเลยบัดนี้
ค่ะ
เข่าวูบมาวูบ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 มาเราจับขึ้นพี่น้องได้ป้องไปสิได้เห็นอยู่ท้ายคลิปของเฉพาะของผู้นาคเด้อของลูกของเต้าที่เห็นที่กันนั่นล่ะ
ค่ะ
นะ
ครับครับเห็น
เพิ่นละเขาวืบพอวืบมาผู้นาคไม่รู้สึกตัวเลยทีเนี้ยมีแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นจ่าเพิ่นนั่นของเพิ่นไปเอง แต่ลักษณะแบบนี้ที่ผู้นาคเคยเห็นการเขาส่งมานี่ที่ผู้นาคเขามานี่มันเน้นๆมันเป๊ะๆเลยนี่ลูก
ค่ะ
มันเป๊ะๆเลย พ่อฟันธงให้ก็ได้
ครับ
ว่าเลขที่เพิ่นบอกอยู่ในขณะนี้นี่ที่แอนที่อยู่ในวิดีโอนี่
ค่ะพ่อ
พ่อฟันธงให้เป็นล่าง
ครับ
ค่ะ
1,000,000% เลย
ครับ
โอ้สาธ
หนูสาธุพ่อ
ุ
ฟันธงให้เป็นล้าน
ตัวไหน
1,000,000% นะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บอกตัวน้ำเนี่ยปู
ฮะ
บอกตัวน้ำเนี่ย
อยากให้พี่น้องฟังอยู่ในนี่พร้อมนะ
เออ
เฉพาะเขาช่องของลูกเฉพาะช่องของผู้นาคเนี่ยอ
อ่ะ
อืม
ยากให้เพิ่นฟังอีกสักท้าย
ค่ะอ่า
อ๋อ
บอกก่อนก็ได้เอา
ครับ
อ่า
เพิ่นบอกตัวเดียวคือ
ครับ
ค่ะ
75พี่น้องเบิ่งบ่คักให้ไปพิจารณาเบิ่งซ่อมอยู่
ให้ไปฟังซอยกัน
เอาไปฟังซอยกันว่าเพิ่นว่าอย่างนี้ล่ะกันท้ายคลิปของผู้นาคเพิ่
ฟังเตือนกันเนาะ
อาจสิ
นสิวางซั่นล่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะพ่ออาจสิมีผู้ดวงดีได้สามตัวตรงๆก็ได้เนาะ
อาจจะมีคนดวงดีได้3ตัวก็ลูกว่าล่ะ
ให้อยากไปฟังหน่อยพ่อให้ไปฟัง
ให้ไปฟังเอาแต่ว่า
ฟังให้จบ
ค่ะ
ลักษณะนี้นี่
เนาะปู
พ่อมั่นใจ1,000,000% หมดเลยแต่ว่าพ่อ
ค่ะ
ฟังคลิปให้จบแล้วพี่น้องเด้อ
มั่นใจว่ามาล่าง
ค่ะ
พ่อเพิ่นว่าให้ลงไปหากู
ค่ะแม่นค่ะพ่อ
เพิ่นว่าให้ลงไปหากูเพราะว่าพ่อเคยได้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
นะเคยได้จังซี่ล่ะแต่ว่างวดนี้บ่ได้ตั้งใจเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาให้แล้วเอาก่อนวันที่9ผู้นาคก็จะเอาข้างบนเหมือนเดิมพี่น้อง
ค่ะ
วันที่9ข้างเดิมอันนี้บ่แม่นอีพ่อเขาอยู่นี่เด้
ค่ะแม่น
กลางเด้ออันนี้เพิ่นเป็นผู้นาคราชสังเกตยังไงขันมาแล้วก็แจ้งหัวแล้วละบ่เนี่ยแจ้งหัว
ค่ะ
ครับ
เล่นน้ำ
อืม
แจ้งหัวเล่นน้ำก็ไปแล้วบ่เนี่ยไปก็โยกก็ไปรุ่นแล้วโยกจิตตังพลังเอโตสัมมันโตสุโตมะก็ไปก็มาเรื่อยๆแล้วบ่เนี่ยปล่อยสภาวะจิตให้เพิ่นเข้าเต็มที่เพิ่นก็ว่าได้เต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาพี่น้องป้องไปไปเบิ่งอยู่ท้ายคลิปของพ่อผู้นาคมหาลาภเด้อ แล้วก็ไปเบิ่งของลูกของเต่าต่างๆแล้วว่าสิเป็นสาวอ้อพ่อมวลสูงพ่อรวยพ่อบุญรวยบอลใช้น้ำโชคพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเราช่วยหัวเหม่งน้ำจะไม่ตีน้อยใจ
ค่ะแม่นค่ะพ่อ <laughs> ต้องบอกให้ครบได้ลูกหลาย
เอาพ่อกันเลยเจ
ลูกหลาย
ตู
<laughs> เลขหลายเลขหลาย
เจตูพารวยลูกหลานหลายนะพี่น้องเนาะให้ผู้นึงขยับผู้นึงแชร์
ค่ะ
ครับ
ให้ไปฟังท้ายคลิปฟังดีๆและจะมีโชคพี่น้องเอาสวัสดีครับ
สาธุปูสาธุสาธุครับ
ค่ะสาธุค่ะโปสาธุ ค่ะพี่น้องปองไปค่ะมื้อนี้ก็ได้ที่เด็ดคักๆแน่ๆพอเฮามั่นใจ 1,000,000% ค่ะพี่น้องค่ะมั่นใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ก็ได้กดของพ่อว่าพอกดจะให้มัน
คืออะค่ะเอาสาธุ ค่ะสาวอ้อพ่อมวลเป็นจังไดตามที่เห็นหวัดดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาจำศีลนำพ่อเพิ่น
จ้า
ค่ะเป็นจังไดเห็นปู่มาแล้วมีความรู้สึก
มั่นใจกับปู่คือกันค่ะ
ค่ะอย่าลืมเด้อเอาลองแปลออกไปดูคืองวดว่าหันเพิ่นว่าหามาแต่ว่าก็สิคนละภูมิเด้ค่ะพี่น้อง
หามาอันนี้ก็ 77 7 มา7มาสิบ่คือกันอยู่วะค่ะ
เนาะแต่ว่าคนละภูมิเด้
แม่น
อันนี้ภูมิปู่พญานาคเพิ่นมาบอกเนาะค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ก็คิดว่า สิได้โชคได้มานำกันเนาะ
แต่ว่าทางสาวอ้อหรือสุภาพรวยนี่ว่า
มักเลยเด้
มัก275
มัก275ย่านมันเป็นคือจัง
ย่านมันเป็นคืออัน
8มาโอ้ยหามา
แม่นกับปู่ย่ำหาย่ำหานี่ก็ย่ำ7ย่ำ7มันคือ
หามาแล้วก็ 58 แต่บางผู้ลางคนว่าหา2ตัวเพิ่นก็เลยตีเป็น258 เขาเจ้าก็ได้รับทรัพย์3ตัว
แม่นค่ะ แม่น 258 852 แม่นค่ะ 852เนาะ
บัดนี้งวดนี้ได้เพิ่นว่า7เพิ่นมั่นใจ7ค่ะให้ว่าสายแล่นสายเมื่อยสายแล่นออกกำลังกายนี่วิ่งได้บ่
แลน 7ไปเลยค่ะ
แล่น7ไปเลย
แลนค่ะ
เพราะว่ามั่นใจทั้งนั้นแล่น7เนาะ
แม่น
อันนี้
275เด้อค่ะที่มัก
275วิ่ง7
จ้ะแต่ว่าปู่นี่เน้นล่าง75ค่ะ
75เอาผู้ใดสิเอาเป็นล่างเป็นบนก็แล้วแต่ท่านเนาะเพราะว่า
แม่นค่ะแต่อันนี้เฮาพิจารณาส่วนตัว
ลางเทื่อ ค่ะส่วนโตแต่ถ้าผู้ใดมักก็ค่อยจัดผู้ใดขัดก็ผ่าน
จ้ะ จ้ะ
ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะถือผิดอย่าว่ากัน
ค่ะค่ะ
ลักษณะเพิ่นได้เอาลักษณะเพิ่นมาความดีใจคือจัง
โอ้ มั่นใจนำเลยล่ะ
มันใจนำสิได้สร้าง
ค่ะแม่นค่ะสิได้เฮ็ดได้สร้างนำกันนี่ล่ะพี่น้อง
มันใจนำ ค่ะโอ้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเด้
เพราะว่าก็มาแบบที่ปู่บ่ได้ตั้งตัวพร้อมค่ะเพราะว่าปู่ว่าปู่สิส่งเอาวันที่ 9แต่ว่านี่ปู่ก็สิเข้าห้องธรรมเนาะค่ะ
ปู่สิพาสวดธรรมนี่ ค่ะ อืม อืม
ยังสวดบ่แล้วอยู่พี่น้องค่ะสวดมนต์บ่แล้ว
ค่ะ อืม ให้ว่ามั่นใจคืองวด5มาหามา58
มั่นใจคืองวด852แม่นบ่
852 852งวดนี้ก็มั่นใจ
จ้ะ
ผู้ใดมักนำก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ ค่ะพี่น้องคะจัดไปที่
ค่ะ 275ค่ะ
275
แม่นบ่แม่นค่ะ275
หรือสิว่า คันนั้น572จังซี่ก็ได้เนาะกลับ6กลับเอาแต่ว่าอีพ่อปุนาคเพิ่นมั่นใจ
ได้ค่ะ เพิ่นมั่นใจ75เด้แต่ว่าเฮาเอา72ใส่นะ
75 ผู้ใดมัก3ตัวหาอยากรวยทางลัดว่าเข้าไปเนาะ
แม่นจ้ะ อย่ามันเป็นคืออัน
<laughs> ขี่กระบองแลกสร้าง
852พี่น้อง
ขี่กระบองแลกสร้างผู้ใดก็อยากได้เนาะสาวอ้อเนาะ
ค่ะ จ้าจ้ะ
มื้อนี้ก็มานอนเป็นเฝ้าอันนี้พ่อเพิ่นยืนนอนอยู่ทางในพุ่นเด้อค่ะทางในโบสถ์มื้อนี้
ข้างใน นี่เป็นอารักขาปูอยู่ข้างนอก
อันนี้ อารักขาปู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะทางนั้นก็สิเป็นบ่าวชัยน้ำโศกบ่าวชัยน้ำโศกสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาจำศีลกับปู่เนาะบ่าวชัยเนาะ
ครับมา
เดี๋ยวถามบ่าวชัยจักหน่อยก่อนพี่น้องค่ะสัมภาษณ์บ่าวชัยจักหน่อยว่า เห็นปู่มาแล้วมีความมั่นใจบ่ค่ะแบบมาแบบบ่ตั้งตัวเบาไส้
ครับมั่นใจพี่น้องมั่นใจ
มั่นใจนำปู่เนาะ
ขนลุกเบิดพี่น้องขน
ขนลุกมันบ่ค่ะ
เว้ยขนหัวลุกหยาบๆเลยพี่น้อง
โอ้ค่ะเพราะว่าเพิ่นปู่เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจสิ
ครับ มาแบบบ่ได้ตั้งตัวเนาะพี่น้องเนาะผู้สวดมนต์นำก็บ่ได้ตั้งบ่คิดว่าเพิ่นสิมาพี่น้อง
ค่ะ
ผู้ก็บ่ได้คิดเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าสิสวดเอา
มาแบบ
กำลังสิสวดมนต์ยังบ่แล้วเนาะสวดธรรมว่าสิสวดธรรม
ว้าย ขนหัวลุกยาบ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 ทั้งแขนทั้งหยังลุกเบิดพี่น้อง
เอาค่ะ
ต้องได้มาแท้แน่นอนงวดนี้พี่น้อง
ค่ะ
เอาเต็มๆเลยเฮาพี่น้อง
ผู้ใด ฝากเขาไว้ 2-3 งวดบางอย่างนี่ก็ฟ้าวเอาคืนเด้องวดนี้เนาะ
ครับ เอาขึ้นงวดนี้ล่ะพี่น้องสิพาเอาขึ้นอีพอผู้หนักพาเอาขึ้นงวดนี้ล่ะพี่น้อง
ค่ะคือว่ามั่นใจนำเพิ่นคักเด้งวดนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับมั่นใจ
มาแฮงแบบบ่ตั้งโตเลยค่ะพี่น้องค่ะมาแฮงแบบบ่ตั้งโตเลย
แม่น ครับ มาแบบบ่รู้โตเลยพี่น้อง
ค่ะแต่ว่าเบาใส่มักนำปู่บ่มักเลยเนาะ
บ่ได้ตั้งใจมากครับมัก แม่นครับ
จัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
75 งามพี่น้องงามงามเลขตัวนี้75 57
ค่ะแต่เพิ่นว่าเจ็ดมาเจ็ดมาสำหรับสายแล่นสายเมื่อยก็ลองวิ่งเบิ่งเนาะ
ครับ 7 มาพี่น้อง ครับเอาไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อ
แต่ว่าคิดว่าผู้ใดวิ่งเก็ตนี่เตรียมกับเงินเตรียมกระตาใส่เงินเลย
ครับเอาเงินแม่นแม่น
เนาะเตรียมกระตาใส่เงินเลยงวดนี้
ครับ วิ่งเจ็ดได้แท้แน่นอนพี่น้อง
ค่ะวิ่งเก็ตเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ได้
แม่นแม่นครับ
เป็นหาบแท้พี่น้องค่ะเตรียมกระตาหาบเงินเลยพี่น้องค่ะงวดนี้
เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
เอาจังใดก็
ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะพี่น้องเด้อผู้ใดได้เห็นคลิปของทางพ่อปูนา
ค่ะ
Phararue สาวาพามวลเบาชัยนำโชค
ค่ะ
ด้วยหัวเมง
ค่ะก็ให้เฮงๆปังๆนำกันเนาะ
ลูกศิษย์ลูกหาปูครับให้เฮงๆนำกันครับ
ค่ะมื้ออื่นนี่ก็สิมีทางอาจารย์หลายๆลูกศิษย์ลูกหาของปู่มาร่วมกันเนาะสวดมนต์ค่ะ
ครับอื่นที่นี่มาหลายคนครับ
ค่ะฝากเขาไปเป็นกำลังใจลูกศิษย์ลูกหาปู่นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิดทีมงานของพ่อปู่นาคมหาราบค่ะพี่น้องค่ะเขาไปเป็นกำลังใจผู้ละเล็กละน้อยก็ดีเนาะบ่าวไส้เนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะบ่าวไส้ก็ทันได้มีรายได้นำหมู่บ่แม่นติ
ย่างครับท่านมีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อช่องเบาชัยนำโชค
ค่ะ ช่องแดงว่างได้
ช่องแดงช่องชัยนำโชคแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ช่องฟ้าบ่าวชัยนำโชค
ค่ะ
ช่องน้อยๆเอาไปในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเด้อบอกคือหมอลำบอ
ค่ะ <laughs> ผู้ใดวิ่งเก็ต ซื้อเก็ตหาเก็ตเนาะค่ะพี่น้องค่ะเตรียมกระตาหาบเงินเลยเฮางวดนี่เนาะค่ะผู้ขาก็สิเอาคือกันเด้อพี่น้องเว้าแว่ๆอยู่นี่บ่ได้ว่าบ่เอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยสิเอานำพี่น้องป้องไป
วันลักเอาไว้หรือเปล่าครับ
ฮะ
วันลักไว้หรือเปล่า
ว้ายสิสั่งแน่นั่นแล้วเด้นี่ลอตเตอรี่นกพัดแล้วเด้นี่พี่น้องค่ะ จะได้เรื่อยๆไปนำกันอ้าว
ขอให้รวยๆทุกคนครับ
เอาใจซอยเนาะค่ะเนาะเอาขอบคุณบ่าวชัยจ้าค่ะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอารักขาปู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
ครับสาธุครับ
มันๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะเอาสำหรับตัวดีตัวเด็ดนะคะเฮาเตรียมกระตาใส่เลยพี่น้องเตรียมหาบเลยแม่นบ่สาวอ้อ
ค่ะ
เตรียมหาบเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาจังใดก็สิได้เฮงๆปังๆนำกันเนาะสาวอ้อเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะมักอีหลีติตัวนี้
มากคักแล้วเนาะพี่น้องมากกับปูนี่ละ
มักคักแล้วเนาะ เอา
จัดมาจัดกลับแล้วพี่น้อง
ค่ะ เอาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ